ล้อมใจลูกสีแดงทอง ของเรานอบนบบูชา แหล่งเรียนเลิศล้ำคุณค่าแม่ฟ้าหลวงรวมสัมพันธ์
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ร่วมกับสำนักงานพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบหก ได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพการสอนของครูมัธยมในจังหวัดเชียงราย
การ มีทั้งความรักที่จะเป็นครู ผมเชื่อว่าเราสู้เขาได้แน่ครับ
โดยจัดการอบรมเพื่อพัฒนาเทคนิคการสอนและเนื้อหาสาระวิชาต่างๆ
ไม่ว่าที่จังหวัดไหนก็ตามแต่
ให้กับครูมัธยมจำนวนประมาณ
แม่ฟ้าหลวงต้องการจะเติมเต็มตรงนี้ครับ
หนึ่งพันสองร้อยคน
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ถือเป็นภารกิจสำคัญ ที่จะร่วมกับเขตการศึกษา ร่วมกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ร่วมกับ คุณครูทุกคน ที่จะช่วยกันพัฒนาการศึกษาของจังหวัดเชียงราย ให้ มีคุณภาพ มีมาตรฐาน มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ที่ผ่านมาในระยะ เจ็ดแปด ปีจึงได้พยายาม ที่จะทำโครงการพัฒนาครู ด้วยความจริงใจด้วยความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่ง จากพันธมิตร สิบเอ็ด โรงเรียน ที่เริ่มต้น ก็เพิ่มเติมขึ้นมาตามลำดับ จาก สี่สิบแปด โรงเรียนนั้น มีความหลากหลายในคุณภาพ มีความหลากหลายในเรื่องต่างๆ แตกต่างกันอย่างมาก บางโรงเรียนก็ดีมาก สอบโอเน็ตได้เกินมาตรฐาน บางโรงเรียน สอบแล้วก็เกือบจะไม่มีความหวังว่าเลยว่าชาตินี้จะได้มาตรฐานหรือเปล่า ยิ่งห่างไกลจากมาตรฐานเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็น ภาระหน้าที่ เป็นหน้าที่ของพวกเรา ที่จะช่วยกัน ทำให้คุณภาพการศึกษา ในบ้านในเมืองแห่งนี้มันดีขึ้น ท่านทั้งหลายซึ่งมาจากโรงเรียนต่างๆนั้น ได้นัดหมายกัน โดยมีกำหนดการชัดเจน มาที่นี่ หนึ่งพันสองร้อย คน แรงบันดาลใจของพวกเราในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ก็คือเราถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมแห่งนี้ และเมื่อมาอยู่จังหวัดเชียงราย ก็เป็นหน้าที่ ที่จะต้องทำให้จังหวัดเชียงรายนั้นมีคุณภาพมาตรฐานการศึกษาดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ามีครบทั้งสามอย่าง มีทั้ง แรงบันดาลใจ มีทั้งความรู้และประสบการณ์ มีทั้งความรักที่จะเป็นครู ผมเชื่อว่าเราสู้เขาได้แน่ครับ ไม่ว่าที่จังหวัดไหนก็ตามแต่
ปลูกป่าสร้างคนมุ่งมั่นสืบพระปณิธานตลอดไป